ติดตั้งเบรกเกอร์เพื่อใช้ตัดต่อไฟก่อนเข้าตู้คอนซูเมอร์ได้หรือไม่ สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่คำถามเกี่ยวกับตู้คอนซูเมอร์อยู่นะฮะ ก็คือ มีคำถามถามมาว่าเราสามารถที่จะติดตั้งตัวเบรกเกอร์เนี่ยเพื่อไว้ตัดต่อไฟให้กับตู้คอนซูเมอร์เนี่ยได้หรือไม่นะฮะ ขอตอบว่าได้นะฮะ แต่ต้องทำตามข้อกำหนดและเงื่อนไขที่ทางการไฟฟ้าเขากำหนดไว้นะฮะ คือกรณีนี้นะฮะก็ต้องมีเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะ และก็มีเมนเบรกเกอร์รองนั่นเองนะฮะ ไอตัวที่ติดตั้งเพื่อให้ตัดต่อไฟให้กับตู้คอนซูเมอร์เนี่ยเราต้องไว้เป็นเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะ และก็ไอเมนเบรกเกอร์ที่อยู่ในตู้คอนซูเมอร์เนี่ยต้องเป็นเมนเบรกเกอร์รองนะฮะ ถ้าทำแบบนี้ถึงจะทำได้นะฮะ แต่การทำแบบนี้ก็มีข้อดีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะฮะ ข้อดีก็คือเมื่อเวลาที่เราจะเปลี่ยนตู้คอนซูเมอร์ใหม่ หรือเวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวเมนเบรกเกอร์ที่อยู่ในตู้คอนซูเมอร์นะฮะ เราก็แค่ตัดไฟออกจากไอ้เมนเบรกเกอร์หลักที่เราต่อเพิ่มเข้าไปเนี่ยเราก็จะทำงานได้เลยนะฮะ แต่ก็มีข้อเสียก็คือจะทำให้สิ้นเปลือง เพราะเราต้องใช้เมนเบรกเกอร์ถึง 2 ตัวนั่นเองนะครับ วิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลักการก็คือ เมนเบรกเกอร์ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเนี่ยเราให้เป็นเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะ ตัวนี้เป็นเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะส่วนเมนเบรกเกอร์ที่อยู่กับตู้คอนซูเมอร์เนี่ยต้องเป็นเมนเบรกเกอร์รองนะครับ ตรงนี้เราสมมุติให้ มิเตอร์ไฟฟ้านะใช้ขนาด 15 แอมป์โหลด 45 นะฮะ เพราะฉะนั้นเมนเบรกเกอร์ที่เราเพิ่มเข้าไปจะต้องเป็น 50 แอมป์นะฮะเมนเบรกเกอร์รองที่อยู่กับตู้คอนซูเมอร์เนี่ยต้องเป็น 32 แอมป์นะฮะ ต้องตามนี้เลยนะครับ ส่วนเบรกเกอร์ลูกย่อยนะก็ตามความจำเป็นนะฮะ ทีนี้ วิธีติดตั้งสายเมนนะฮะ การเดินสายเมน ฝั่งสายลายจากมิเตอร์เนี่ยนะฮะเราก็ต่อตรงไปที่ขั้วลายของเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะ ตรงนี้นะครับเมนเบรกเกอร์หลักที่เราติดตั้งเพิ่มนะฮะ ส่วนสาย neutral เราก็ ต่อไปยัง busbar ground ก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยต่อจาก busbar ground ไปยังขั้ว neutral ของเมนเบรกเกอร์หลักนะฮะที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะฮะทีนี้การเชื่อมต่อระหว่างเมนเบรกเกอร์หลักกับเมนเบรกเกอร์รองเนี่ยฮะสายลายจากเมนเบรกเกอร์หลักมาเข้าที่ขั้วต่อสายลายของเมนเบรกเกอร์รองนะฮะฝั่ง neutral ก็เช่นเดียวกันจากเมนเบรกเกอร์หลักเนี่ยฮะ มาเข้าที่ขั้ว neutral ของเมนเบรกเกอร์รองนะครับส่วนสาย ground ก็ต่อจาก busbar ground แล้วก็มาตอกลงดินด้วยหลักดิน ซึ่งจะต้องมีความยาว2เมตร40นะฮะแล้วก็ตรงหัวหลักต้องตอกให้จมลงไปในดิน30 เซนนะฮะต้องต่อตามนี้นะฮะแค่นี้ก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องตามข้อกำหนดของการไฟฟ้าแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ